สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้มาอัปเดตสวนข้างๆช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ทุเรียนต้นนี้ แต่งลูกตั้งแต่เท่าไข่ไก่ครับ บ่ทอกวดโคเลยครับแต่งขาดแต่งไว้ครับแต่งเพื่อหนียอดใบอ่อนครับ ยอดจังไดมันก็ต้องมาครับเป็นทุเรียนสาวครับบ่ได้กด บ่ได้กด ยอดบ่ได้กดโครงสร้างให้มันหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็มาเต็มเลยครับ มาสามใบห้าใบเจ็ดใบแล้วแต่ครับ นี่ก็ยังอยู่ปกติครับ เขาอยู่ที่เฮาที่แต่งขาด แต่งไว้ครับ ต้นนี้ก็ยี่สิบห้าลูกครับพี่น้องนี่ แต่งขาด ก็มีได้หลายต้นครับทุเรียนสาวปีแรกครับก็ถือว่า ติดอยู่ดีครับแต่ว่าช่วงใบอ่อนออกมานี่กะ กสิการพัฒนากสิช้านิดจังหน่อยครับลูกกสิใหญ่ช้าเนี่ยแต่ว่าถ้าถ้าอีกจักอาทิตย์หนึ่งใบเขียวเข้มมันก็สิโตเร็วครับพี่น้อง นี่ละทุเรียนนี่แต่งลูกไว้แต่งขาด โอกาสร่วงก็น้อยครับสู้ใบอ่อนได้ครับพี่น้อง นี่ครับไอ้คลิปที่ ผมลงสิแต่งหน่วยสวนข้างช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ผมก็ลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ ต้นนี้แต่งไว้ ประมาณสามสิบกว่าลูกครับ ถามว่ามีร่วงบ่ครับมีแต่ว่า มันก็ร่วงร่วงน้อยที่สุดครับนี่ตอนนี้เหลืออยู่เกือบสามสิบครับนี่ เพราะว่าหนึ่ง ยอดมากครับมาแบบเต็มต้นแล้วก็ใบใหญ่นะครับนี่ เป็นทุเรียนสาวปีแรก เพิ่นบ่ได้บล็อกโครงสร้างแต่ว่า เพิ่นกะ ว่าง่ายกะเป็นทุเรียนสาวปีแรกกะ ปล่อยนะครับพี่น้อง คือหนึ่งเลยเป็นทุเรียนสาวนี่ถ้า เขาแต่งลูกเวลแต่งไว้แต่งขาด แล้วก็สิซอยกับสู่กับใบอ่อนเลยครับพี่น้อง ตัวนี้แต่งไว้ประมาณอยู่ประมาณเกือบสามสิบกว่าครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบ เจ็ดยี่สิบแปดลูกก็ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวอยู่ยี่สิบห้านี่ก็ผ่านนะครับเป็นทุเรียนสาวครับ สูกับยอดนี่ครับ นี่แหละครับยอดเขาเอิ้นว่ายอดแบบนี้มาแบบ เต็มร้อยเลยครับถ้าเขาแต่งซ่านี่มันก็ร่วงหลายเลยครับพี่น้อง นี่เลยครับพี่น้อง มาแบบทุกต้นเลยครับพี่น้องเต็มร้อยเลยครับ ใบกำลังเขียวอ่อนบานมาเจอฝนอีก สองรอบนี่ครับ ถ้าทุเรียนเขาแต่งเร็วบ่ครับ โอกาสร่วงหน่อยครับแต่งแต่หน่อยๆครับ ลูกเท่าไข่ไก่แต่งขาดเลยครับพี่น้อง อยู่ครับพี่น้องถ้าเขาสิไป แต่งหน้าแต่งหลังบ่ทันครับถ้าสู่กับใบอ่อนบ่ทันครับต้องกดอีกนี่มึงนี่ครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณเกือบสามสิบครับพี่น้องเห็นบ่ นี่แต่งขาดลูกนี่ก็ขึ้นว่า พ้นวิกฤตแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ พ้นวิกฤตแล้วรุ่นนี้ครับ มีเมล็ดแล้วนี่ กสิมีหลวงกับหน่วยงอๆครับบ่สมบูรณ์นะครับคือตัวขางหน่วยใหญ่นี่มีสีหลวงอยู่ครับเพราะว่าใบอ่อนหลายแต่ว่ากะถ้าหน่วยไหล เป็น สี่ผู้กับยูนี่นะครับนี่ก็หลวงไปสองนี่ครับเห็นบ่กะมีสีหลวงแต่ว่าทำรับหน่วยงอๆเลยครับพี่น้อง ถ้าเขาแต่งไว้นี่ให้มันเหลือกิ่งหนึ่งสองลูก หรือว่าลูกหนึ่งสมบูรณ์นี่ทุเรียนสาวนี่ โอกาสติดนี่ สบายสบายครับกับยอดมากสิครับเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ยอด เขียวครับต้นนะครับพี่น้อง สวนติดกับ เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะครับ ปกติเขาก็สิบล็อกโค้งสางนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้พ่นยาเองเพิ่นก็จ้างเขามาพ่นนะครับพี่น้อง แนะนำ เพิ่นก็ปล่อยเลยครับบางทีใบมา ใบว่ามัน ว่ามันทุเรียนนั่นเฮาเฮ็ดใบสิเอาดอกนะครับพี่น้อง ต้นนี้ก็เหลืออยู่ประมาณเกือบสามสิบครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับปีนี้นี่ สู้กับใบอ่อนได้ครับพี่น้องนี่ นี่ถ้ารุ่นนี้สู้กับใบอ่อนได้ครับ มันก็สิมีหลวงงอๆครับบ่สมบูรณ์ ถ้ามันใหญ่รุ่นนี้แล้วกับอยู่แล้วครับพี่น้อง สร้างมาเรียนแล้วบางทีครับมาแบบทุกต้นนะครับพี่น้องแต่ว่ากับม้วนที่ทุกต้นแต่ว่า มันบ่ได้ติดลูกทุกต้นนะครับบางต้นก็ ฝนห้ำตั้งแต่ดอกบานกับโลนเบิดครับก็ถือว่า เป็นปีนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสวนก็โอเคครับปีแรกนะครับพี่น้อง ปีหน้าเขาก็สิได้เตรียมตัวพร้อมกว่านี้ครับสวนติด สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับพี่น้องนี่ เป็นปีแรกนี่ มือใหม่นํครับพี่น้องเพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดสวนหดสวนครับ เจแมมครับสวน ติดร้านก้อยขมส้มวิวนี่นะครับพี่น้อง นี่ เป็นทุเรียนสาวครับ ครับ คลิปที่แต่ง สวนนี่ผมก็ลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในคลิป ทาง YouTube ครับ แต่งตั้งแต่น้อยๆนะครับแต่งไว้แต่งขาดนี่นะครับพี่น้องสำคัญยอดนี่บ่ต้องถามครับ มาแบบอลังการงานสร้างเลยครับ เจ็ดใบก็มีครับหาใบนี่ครับนี่ กระต้นนี่ก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบก็ถือว่า สุดยอดเลยครับ ทุเรียนสาวสู่กับใบนะครับพี่น้อง มันอยู่ที่เฮาแต่งลูกไว้หนึ่งแต่งไว้ ก็อยู่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ทุเรียนสาวปีแรกถือว่า โอเคครับพี่น้อง นี่ ปีหน้าเฮาก็ จังบำรุงใหม่ครับระบบน้ำก็สำคัญครับ สปริงเกอร์อยู่นี่สามหัวถึงสี่หัวต่อต้นครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง สู้กับใบอ่อนได้สบายสบายถ้าเราแต่งไว้ นี่ เห็นบ่ครับ ต้นนี้ก็ยี่สิบกว่าครับพี่น้องเต็มต้นเลยครับทุเรียนสาว สู้กับใบอ่อนได้ครับ อยู่ที่บริหารจัดการครับพี่น้อง แต่งแบบบ่เสียดายครับพี่น้อง อยู่นี่ก็เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับมาแต่งหน่วยเพิ่นครับ แต่งแต่ ผมมีคลิปลงให้เบิ่งอยู่ดอกครับพี่น้องคลิปแต่งหน่วยครับสวนนี่ครับ ตัวนี้มันบ่เป็นครับพี่น้องดอกบานผลพากะเหลือต้นละสี่หน่วยหาหน่วย ครับ บางต้นก็หลายครับ ตัวหนึ่งทุเรียนแรกปีแรกนี่ ตัวหนึ่งหาหน่วยสิบหน่วยมันก็พอแห้งเลยครับ บ่แม่นว่า เก่งซ้ำซ้อมนะครับ พี่น้องนี่ต้นนี้ก็ สิบหน่วยครับนี่ ต้นนี้ก็ ต้นนี้เหยียบยี่สิบครับ นี่มันก็มีโลนอยู่ครับแต่งเพียไว้นี่ นี่เห็นบ่ครับโลน ไม่ใช่ปัญหาครับร่วง ถ้าเราแต่งไวนี่ครับ เห็นบ่ครับ เหยียบยี่สิบพุ่นครับนี่ จักหน่อยใบมันนี่มันแก่ เขียวเข้ม ลูกก็สิใหญ่ขึ้นเร็ว แบบเป็นทุเรียนสาวนะครับเฮาสิไปบอกใบกะ กะ ยังบ่ทัน ถ้าเฮาบอกใบผ่านใบเฮาต้องดีอีดีครับเฮาจังบอกใบบอกบ่ให้มันใหญ่นะครับ พี่น้อง ปีนี้เขาเอิ้นว่าซ้อมซ้อมนะครับ พี่น้องทุเรียนสาวปีแรก ต้นละยี่สิบ สิบห้าหน่วยถือว่า ผ่านแล้วครับ คลิปนี้ก็จะขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ